สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอล วันนี้ก็จะมาคุยกันหลังเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์ประจำคืนวันอาทิตย์เวลา 5 ทุ่มครึ่งเชลซีเปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้ไปด้วยสกอร์ 4-4 นะครับเรียกได้ว่าเป็นเกม 5 ดาว แล้วก็มีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมวันนี้เลยนะครับก็มาดูในรายละเอียดกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเกมวันนี้ 11 ตัวจริงวันนี้ฝั่งเชลซีมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซันเชสหลัง 4 คนเตียโกซิลวาจับคู่เอ็กเซลดิซาซี่แบ็กซ้ายมาร์คคูเรยาแบ็กขวาลิสเจมกองกลาง 3 คนเอนโซเฟร์นันเดสจับคู่มอยเซสไคเซโดกองกลางตัวรุกคอเนอร์กาลาเกอร์ปีกซ้ายราฮิมสเตอร์ลิงปีกขวาโคพาลเมอร์ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นนิโคลัสแจ็กสันก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงหนึ่งตำแหน่งจากวันที่บุกชนะสเปอร์มา 4-1 นะครับวันนี้ก็ทางด้านลีวายโควิลนะครับมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยไม่มีชื่อในทีมวันนี้เลยแล้วก็เป็นมาร์คโคคูเรย่านะครับที่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงแทนไปในวันนี้นะครับส่วนทางฝั่งแมนซิตี้มาในระบบ 3-2-4-1 ผู้รักษาประตูเอเดสันกองหลัง 3 คนลูเบนดิอาส จอสโก กวาดิโอ คายวอลเกอร์กองกลางตัวรับ 2 คนเป็นมาเนโอกันจี้จับคู่โรดรีกองกลางตัวรุก 2 คนเป็นทางด้านของคูเรียนอวาเรสกับทางเบร์นาโดซิลวาปีกซ้ายเจเรมี่โดกูปีกขวาฟิลโฟเดนส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ก็ถือว่าเกมนี้พวกเขาเปลี่ยนแปลง 5 ตำแหน่งจากที่ชนะยังบอยมา 3-0 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยตัวหลักๆเนี่ยก็กองกลางตัวรับคู่กัน 2 คนเนี่ยลิโก้เลวิสกับจอห์นสโตนนะครับโดนถอดออกไปแล้วก็เป็นโรดรีตัวหลักกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับทางมานูเอลกันจี้นะครับส่วนในแง่ของกองกลางตัวรุกอีก 2 คนเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของคูเลียนอวาเรสแล้วก็แบร์นาโดซิลวานะครับที่ comeback กลับมาลงสนามอีกครั้งรวมไปถึงปีกซ้ายอย่างเจเรมี่โดกูที่ฟอร์มดีกับบอลลีกนัดล่าสุดที่มีถึง4แอสซิสต์นะครับก็เป็นหนึ่งคนที่ได้กลับมาลงตัวจริงแทนแจ็คกิริตมาริโอโคซิตแล้วก็มาริอุสนูเนสในวันที่เจอกับยังบอยทั้งหมดนะครับแทนที่ไปสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับถือว่าเป็นเกมที่สนุกสุดมันเลยนะครับทั้ง2ทีมเนี่ยมีช่วงเวลาที่ดีของตัวเองเนี่ยแบ่งๆกันไปนะครับตามจังหวะในเกมเลยก็ในจังหวะที่น่าสนใจนะครับโอกาสยิงในช่วงต้นเนี่ยถือว่ามีกันน้อยเลยนะครับแล้วก็ถือว่าก่อนมันยิงเข้ากรอบกันครั้งแรกเนี่ยก็ปาเข้าไปนาทีที่16เลยนะครับเป็นแมนซิตี้ก่อนนะครับอาวาเรสเตะมุมแล้วก็เป็นกวาดิโอได้โขกนะครับก็ตรงตัวซันเชสเซฟสบายนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเป็นนาทีที่18นะครับเชลซีมีโอกาสบ้างกาลาเกอร์ยิงไกลนะครับคราวนี้เนี่ยเอเดอร์สันเนี่ยก็ถือว่าตรงตัวเหมือนกันนะครับรับเข้าซองสบายๆเหมือนกันก็เป็นโอกาสทักทายกันคนละครั้งที่เข้ากรอบไปในช่วงที่10นาทีแรกนะครับ แล้วก็ถือว่าเกมนี้เนี่ยเป็นฝั่งแมนซิตี้นะครับที่มาออกนำได้ก่อน 1-0 ในนาทีที่21นะครับเป็นจังหวะที่เบร์นาโดซิลวาได้เปิดบอลจากทางฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ถือว่าในกรอบเขตโทษเนี่ยมาร์คคูคูเรย่านะครับจังหวะนี้ไปดึงฮาแลนด์ล่วงลงไปนะครับก็ผู้ตัดสินเนี่ยตอนแรกก็ไม่ว่าอะไรนะครับแต่ก็ถือว่าไม่การปรึกษากับ VAR นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นจุดโทษไปในจังหวะนี้นะครับซึ่งฮาแลนด์เนี่ยก็ลุกขึ้นมายิงจังหวะนี้ไม่พลาดนะครับก็เป็นนั้นว่าแมนซิตี้ออกนำไปก่อนวันนี้ 1-0 นะครับแล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นแมนซิตี้เนี่ยโมเมนตัมเนี่ยเทไปทางพวกเขาเลยนะครับโดย ก็ถือว่าเกมแมนซิตี้เนี่ยกำลังบุกเพลินๆเลยนะครับแต่กลายเป็นว่านาทีที่ 27 เนี่ยโรดรีนะครับถือว่าต้องมาตัดฟาวล์เอนโซนะครับเสียฟรีคิกในจังหวะนี้ไปแล้วก็ถือว่าเป็นริสเจมส์นะครับที่ได้ปั่นโค้งๆนะครับเกือบเข้าสามเหลี่ยมไปแล้วแต่เป็นเอเดอร์สันนะครับที่ถือว่าเซฟจังหวะนี้ไว้ได้นะครับก็เลยรอดพ้นจากการเสียประตูไปแล้วก็เป็นจังหวะต่อเนื่องนะครับเตะมุมในนาทีที่ 29 ก็เป็นคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับเตะมุมเอาท์สวิงออกมาจังหวะนี้นะครับก็กลายเป็นว่าเตียโกซิวานะครับที่ถือว่าวิ่งเข้ามาจังหวะนี้แล้วก็ไม่มีใครประกบเลยก็ขวิดหม่งเข้าไปนะครับเป็นประตูตีเสมอของเชลซีสำเร็จ1-1นะครับเรียกได้ว่ามาได้ถูกเวลาเลยนะครับหลังที่แมนซิตี้เนี่ยกำลังเกมจะมาเลยแล้วก็เชลซีเนี่ยมาตีเสมอได้นะครับก็ถือว่าจังหวะนี้เนี่ยเกมรับก็ต้องรับผิดชอบกันภาพรวมเลยนะครับก็ถือว่าไม่มีใครประกบซิวาสักคนเดียวเลยนะครับเป็นคนที่วิ่งมาจากวงนอกในจังหวะนี้ แล้วก็ถือว่าเกมของทาง สองทีมนี้เนี่ยก็ยังดูจะสูสีต่อเนื่องเลยนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นนาที 37เนี่ยเป็นทางเชลซีนะครับที่ถือว่ามาพลิกแซงในเกมวันนี้ได้นะครับเป็นจังหวะที่ดีอาร์สเนี่ยถือว่าสกัดบอลลูกกลางอากาศไม่โดนในจังหวะนี้นะครับแล้วเป็นเอนโซ เฟร์นันเดสเนี่ยตัดบอลได้ของฝั่งเชลซีนะครับ ซึ่งทางเอนโซ เฟร์นันเดสเนี่ยพอตัดได้แล้วก็จ่ายต่อให้กับโคพาลเมอร์นะครับแล้วก็พาลเมอร์จ่ายต่อให้ริสเจมออกขวามานะครับกวาดิโอเนี่ยถือว่าหลงบอลจังหวะนี้นะครับสกัดไม่โดนทำให้ริสเจมเนี่ยว่างแล้วก็ได้เปิดเข้าในให้กับทางราฮีมสเตอร์ลิงนะครับได้ชาร์จเข้าไปในจังหวะนี้เป็นประตูพลิกแซงของเชลซีวันนี้สำเร็จ2-1นะครับแล้วก็ถือว่าโมเมนตัมในช่วงเวลานั้นเนี่ยเชลซีเนี่ยค่อนข้างที่จะฉายฟอร์มแววดีเลยนะครับแล้วก็ถือว่านาที 11 เนี่ยฮาแลนด์มีโอกาสได้ยิงนะครับซานเชสเนี่ยต้องบอกว่าโคตรเซฟเลยในจังหวะนี้นะครับเพราะว่าปฏิกิริยาลูกนี้เนี่ยพุ่งตัวไปเซฟเร็วมากนะครับก็เลยอย่างที่บอกไปนะครับว่าเชลซีเนี่ยค่อนข้างฉายเลยหลังจากนั้นนะครับ ถือว่าหลังนั้นนาทีที่ 13 นะครับสเตอร์ลิงแหวกมานะครับเรียกได้ว่าแหวกทางด้านเจเรมี่โดกูที่ลงมาช่วยในเกมรับเลยนะครับทางฝั่งซ้ายก็ทำให้จังหวะนี้เนี่ยจ่ายต่อให้กับแจ็คสันนะครับได้ยิงแต่ก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับแจ็คสันเนี่ยใช้โอกาสได้ไม่ดีเลยจังหวะนี้เอเดอร์สันรับสบายๆไปนะครับ ถือว่าเกมเนี่ยก็ถือว่าเกมดูจะจบด้วยการขึ้นนำของเชลซีในช่วงก่อนจบครึ่งแรกไปแล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าในจังหวะเตะมุมที่แมนซิตี้ได้ก่อนจบครึ่งแรกเนี่ยเป็นทางด้านเบร์นาร์โดซิลวานะครับที่รอได้เปิดตั้งป้อมจากทางฝั่งซ้ายเข้ามานะครับแล้วก็เป็นมานูเอลกันจี้นะครับที่ได้ขึ้นโขกคนเดียวแบบตัวเทคตัวโล่งๆเลยนะครับจังหวะนี้เนี่ยก็ตรงตะข่ายไปเป็นประตู2-2นะครับเรียกได้ว่าทางโปเชติโน่เนี่ยค่อนข้างหัวร้อนแล้วก็เกรี้ยวกราดเลยกับจังหวะนี้นะครับแล้วก็เพราะว่าทางเชลซีเนี่ยไม่มีใครมาขึ้นโขกแบบน่าเหลือเชื่อเลยในตรงนี้นะครับก็ทำให้จบครึ่งแรกไปก็ จบกันแบบสุดมันเลยนะครับสกอร์2-2 ไปเลยนะครับเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับก็ยังคงเป็นเกมที่แลกกันสนุกเหมือนเดิมเลยนะครับโดยเป็นฝั่งแมนซิตี้เนี่ยที่ถือว่าออกสตาร์ทในช่วงครึ่งหลังมาแล้วดูจะทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับโดยเป็นฝ่ายที่ดูจะครองบอลได้น้ำได้เนื้อแล้วก็ขึงได้บุกเป็นรูปเป็นร่างกว่าทางเชลซีนะครับโดยเป็นฝ่ายที่พอเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยออกนำเร็วได้ด้วยนะครับในนาทีที่47จังหวะที่เชลซีเนี่ยบีบสูงมานะครับแมนซิตี้ได้ทุ่มในจังหวะนี้ก็กลายเป็นว่าบอลต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับแมนซิตี้ลำเลียงบอลมาถึงอัลวาเรสทางฝั่งขวานะครับก่อนที่จะปาดเข้าในมาฮาแลนด์ชาร์จนะครับก็เป็นลูกพลิกขึ้นนำอีกครั้งของทางแมนซิตี้วันนี้3-2 ไปนะครับก็ถือว่าจังหวะนี้เชลซีก็พลาดนะครับที่ดันหลังลายสูงไปแล้วก็ทำให้การเช็คล้ำหน้าเนี่ยถือว่าใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเลยเส้นฝั่งกองหลังฝั่งเชลซีเนี่ยมาเลยเส้นกลางสนามกันหมดแล้วนะครับฝั่งซิตี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำเลียงบอลได้เร็วอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าโมเมนตัมเนี่ยก็เทมาฝั่งแมนซิตี้เลยนะครับหลังจากนั้นช่วงใหญ่ๆก็นาทีที่51กับนาทีที่57อัลวาเรสกับโดกูได้ยิงคนละครั้งนะครับเรียกได้ว่าซานเชสเนี่ยต้องออกแรงเซฟ2กับเซฟ3ไปตามกันติดๆเลยนะครับ2จังหวะนี้แล้วก็ถือว่าทางเจเรมี่โดกูเนี่ยพอลากเลื้อยแล้วมีจังหวะนะครับก็กลายเป็นว่าเขาเนี่ยไปพุ่งล้มแล้วก็ติดเหลืองในอยู่นะครับก็เลยทำให้เป๊ปเนี่ยไม่รอช้านะครับตัดสินใจเปลี่ยนตัวทันทีนะครับนาทีที่59กิลลิตลงมาแทนเจเรมี่โดกูเลยนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่โดกูจะต้องเรียนรู้ไปนะครับในจังหวะที่ถ้าไปติดเหลืองตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เล่นยากนะครับกับเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ด้วยในช่วงท้ายนะครับที่อาจจะไปเดือดได้นะครับในเกมลักษณะแบบนี้ ก็ถือว่าเกมของเชลซีเนี่ยพอผ่านช่วงเวลาที่แมนซิตี้ได้ขึงไปก็เริ่มมีโอกาสลืมตาอ้าปากกับเขาบ้างนะครับนาที59เนี่ยพาลเมอร์มีโอกาสได้เลี้ยงแหวกไปยิงนะครับก็เอเดอร์สันเนี่ยได้เซฟบ้างนะครับก็คราวนี้เป็นเซฟที่3ของเอเดอร์สันในเกมวันนี้ไปนะครับ ก็ถือว่าหลังผ่าน1ชั่วโมงของเกมเนี่ยเชลซีก็ต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับเพราะว่าทางริสเจมเนี่ยกับทาง เอนโซ เฟอร์นันเดสเนี่ยก็สภาพความฟิตเนี่ยก็อาจจะยังไม่เต็มถังสักเท่าไหร่ทั้ง2คนเลยนะครับก็เป็นโอกาสของทางมาโลกุสโตแล้วก็มิคาโลมูริกเนี่ยลงมาเล่นแทนนะครับซึ่งก็ถือว่าในตำแหน่งตัวรุกเนี่ยก็เอาโคพาลเมอร์เนี่ยมาเล่นตรงกองกลางตัวรุกแทนแล้วก็มูริกปีกซ้ายสเตอร์ลิงปีกขวาไปนะครับเป็น 4-2-3-1 ไปในช่วงหลังจากนั้น ก็ถือว่าการเปลี่ยนตัวของโปเชตติโน่เนี่ย ก็ค่อนข้าง Impact ใช้ได้เลยนะครับเพราะว่ามูดิกที่ลงมาเนี่ยก็เป็นมีส่วนสำคัญเลยนะครับกับประตูที่ตีเสมอ 3-3 มานะครับในนาทีที่ 67 เนี่ยเพราะว่าเป็นจังหวะที่มูดริกเนี่ยเลื้อยมาทางฝั่งซ้ายนะครับก่อนจ่ายให้เข้าในให้กับคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับได้ยิงไกลเข้าไปก็ถือว่าเอเดอร์สันเนี่ยลูกนี้อุตส่าห์เซฟไว้ได้แล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าแจ็คสันเนี่ยถือว่า เลี้ยงลายไว้ดีในจังหวะนี้แล้วก็ซ้ำเข้าไปได้นะครับก็เป็นลูกตีเสมอของเชลซีสำเร็จ3-3นะครับเรียกได้ว่า ทางโปเชติโน่เนี่ยเปลี่ยนตัวมาได้ถูกจุดจริงๆนะครับณเวลาตรงนี้ แล้วก็ถือว่าเกมหลังจากนั้นเนี่ยพอเป็น 3-3 ปุ๊บเนี่ยเกมกลับมาแลกกันสนุกอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นเกมที่เปิดเกมทั้งสองฝั่งเนี่ยโอกาสยิงกันถล่มทลายเลยนะครับเรียกได้ว่าจดรายละเอียดแทบไม่ทันเลยถ้าสมมติใครที่จะติดตามแล้วก็จะดูรายละเอียดทั้งหมดในเกมวันนี้นะครับก็ถือว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีจังหวะที่ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงอยู่ครั้งหนึ่งครับในที่ 73เนี่ยเป็นปัญหาของเกมนี้เลยก็ว่าได้วอลเกอร์นะครับจังหวะนี้เนี่ยเอเดอร์สันเนี่ยสกัดบอลนะครับเตะโด่งขึ้นไปข้างหน้าแล้วติดแขนวอลเกอร์นะครับแล้วผู้ตัดสินเนี่ยปล่อยเกมยาวเลยนะครับทีนี้แล้วก็กลายเป็นว่าจังหวะนี้เนี่ยทิ้งแล้วก็ตีมืนไปเลยนะครับไม่มีการกลับมาเช็คอะไรอีกเลยก็ น่าความจริงจังหวะนี้เนี่ยควรจะเป็นแฮนด์บอลแล้วก็อย่างน้อยเชลซีควรจะได้ฟรีคิกระยะหวังผลได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าทางแอนโทนีเทเลอร์ที่เป็นผู้ตัดสินเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับแล้วก็ถือว่าพอปล่อยเกมไหลไป1นาทีกว่าๆเนี่ยก็ถือว่าไม่มีการเช็คย้อนหลังด้วยนะครับแต่มีภาพช้ามาให้ดูของทางพรีเมียร์ลีกนะครับก็แฮนด์บอลชัดเจนนะครับก็เป็นจังหวะที่เกมมันเร็วนะครับก็ตัดสินผิดพลาดไปในเกมวันนี้ก็เป็น1จุดนะครับหลักๆเลยของผู้ตัดสินวันนี้ที่พลาดเห็นๆนะครับ แล้วก็ถือว่าหลังจากพ้นจังหวะแฮนด์บอลตรงนี้ไปเนี่ยก็เชลซีมีโอกาสขึ้นมายิงนะครับก็เป็นมาโลกุสโตนะครับที่หลุดมาแล้วก็ยิงข้ามคานแบบน่าเหลือเชื่อเลยนะครับเพราะว่ามันจ่อๆจริงๆนะครับถ้าลิสเจมยังอยู่เนี่ยคิดว่าไม่น่าพลาดแน่ๆนะครับตรงนี้ ก็ถือว่าเกมของแมนซิตี้เนี่ยก็มีการเปลี่ยนตัวในนาที 78 อีก1ชุดนะครับมาเตโอโควาซิชลงมาแทนคูเลียน อัลวาเรสนะครับเพื่อทำให้เกมตรงกลางเนี่ยนิ่งขึ้นนะครับ ก็ถือว่าส่งโควาซิชมาเนี่ยก็ส่งผลให้เกมของหลังจากนั้นเนี่ยเวลามันก็ใกล้หมดด้วยนะครับในช่วง 15 นาทีสุดท้ายเนี่ยเกมก็ลงมาผ่อนทั้ง2ทีมเลยนะครับก็จังหวะยิงเนี่ยก็เริ่มจะลดน้อยถอยลงไปทั้งคู่นะครับจนกระทั่งนาทีที่ 86 นะครับ มาเตโอโควาซิชนะครับมีจังหวะได้ยิงแล้วก็ติดบล็อกนะครับสุดท้ายเนี่ยเป็นโรดรี้นะครับบอลกระดอนมาโดนที่เขาในจังหวะนี้นะครับได้ยิงตั้งป้อมยิงไกลฉลับ ทางเตียโกซิวาบอลเปลี่ยนทางเข้าประตูไปนะครับเรียกได้ว่าเป็นประตูไคลแม็กซ์ในเกมวันนี้ก็เลยก็ว่าได้นะครับ4-3 แมนซิตี้แซงอีกครั้งในเกมวันนี้นะครับแล้วก็ถือว่าการเปลี่ยนของเป๊ปเนี่ยก็ถูกจุดเช่นกันนะครับโควาซิชลงมาก็มี Impact ต่อเกมในการได้ประตูมาเลย ก็ถือว่าทางฝั่งเชลซีเนี่ยก็มีการเปลี่ยนตัวเช่นกันนะครับสู้ทางโปเชติโน่ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับพอโดนตามอย่างนี้ส่งทางโบรย่าลงมาแทนไคเซโดเลยในนาทีที่ 90 นะครับแล้วก็ถือว่าปรับเป็นแผน 4-4-2 เลยนะครับเอาแจ็คสันคู่โบย่าในตำแหน่งข้างหน้า ก็ถือว่าเกมของทางเชลซีเนี่ยก็ยังมีเฮือกสุดท้ายนะครับได้บุกมาก็ถือว่าการเปลี่ยนของโปเชติโน่เนี่ยก็มือทองอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับในเกมวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆผู้จัดการทีมการแก้เกมอะไรเนี่ยตรงจุดกันหมดเลยนะวันนี้นะครับนาทีที่ 90+3 นะครับดีอาร์สถือว่ามาทำฟาวล์อามันโดโบย่าที่ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็ทำให้เสียจุดโทษไปเลยในจังหวะนี้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ถือว่าเป็นโคพาวเมอร์นะครับที่ยิงจุดโทษแล้วก็ไม่พลาดนะครับเป็นประตูตีเสมอของเชลซีวันนี้4-4 สำเร็จนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการยิงทีมเก่าได้ด้วยนะครับสำหรับทางโคพาวเมอร์ ก็ถือว่าเกมในนั้นเนี่ยทางแจ็คสันนะครับในจังหวะที่ ทางเชลซีได้จุดโทษมาก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เป็นจังหวะที่ค่อนข้างหัวร้อนนะครับก็ทำให้ทางโปเชตติโน่เนี่ยถอดเขาออกเลยนะครับแล้วก็ถือว่าส่งทางโอกุชุกูลงมาเพื่อแพ็คในแดนกลางนะครับเชลซีก็เพื่อหวังจะทำให้เกมนิ่งขึ้นด้วยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ถือว่าเกมหลังจากนั้นเนี่ยก็มีอีกหนึ่งครั้งนะครับที่แมนซิตี้เนี่ยได้ปั่นฟรีคิกก่อนจบเกมนะครับคายวอลเกอร์ก็ถือว่าปั่นข้ามคานไปแบบไม่ได้ลุ้นอะไรนะครับแล้วก็พอหมดจังหวะนี้ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเกมไปนะครับเป็นนั้นว่าเป็นเกมที่สุดมัน 5 ดาวเลยทีเดียวนะครับเชลซีเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 4-4 นะครับสรุปสิ่งที่เห็นได้จากเกมวันนี้นะครับเรามาเจาะกันทีละแดนของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยภาพรวมก่อนเลยทั้ง2ทีมเนี่ยก็จะเป็นเกมที่เล่นดีกันทั้งคู่เลยนะครับถ้าเป็นจุดที่เป็นจุดอ่อนทั้ง2ฝั่งเนี่ยก็ดูจะเป็นเกมรับนะครับในวันนี้เนี่ยที่ค่อนข้างที่จะทำหน้าที่ได้ไม่ค่อยดีทั้ง2ทีมเลยก็ในฝั่งเชลซีกันก่อนนะครับก็ถือว่าในลูกตั้งเตะอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูจะทำได้ไม่ดีนะครับกับการรับมืออย่างครึ่งที่มีลูกอากันจี้เนี่ยโดนไปเนี่ยก็เป็นจังหวะที่ไม่ควรจะเสียเลยในลูกแบบนั้นนะครับส่วนทางมาร์คคูเรย่าเนี่ยก็ถือว่าในลูกที่เสียจุดโทษไปกับในช่วงเวลานั้นของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโดนเจาะทางฝั่งนั้นค่อนข้างหนักเลยนะครับทางฟิลโฟเดนเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นเลยนะเวลาตรงนั้นนะครับส่วนทางฝั่งลิสเจมของเชลซีเนี่ยก็จะเป็นกองหลังที่โดดเด่นที่สุดในเกมวันนี้ไปนะครับของพวกเขาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเล่นแตกต่างกับทางตอนเอาไม่ว่าจะเป็นคนอื่นอย่างดิซาซี่มาร์คูคูเรย่าหรือทางมาโลกุสโตเล่นแบ็คขวาเนี่ยสู้เจมไม่ได้สักคนเลยนะครับวันนี้เนี่ยเจมค่อนข้างที่จะเล่นสุดทั้งเกมรับและเกมรุกเลยนะครับก็เป็นกองหลังที่เล่นดีที่สุดของเชลซีในแผงวันนี้ไปนะครับส่วนถ้ามาดูกันที่ฝั่งแมนซิตี้กันบ้างนะครับวันนี้ผู้รักษาประตูเอเดสันเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มเซฟเนี่ยก็ใช้ได้พอๆกันเลยนะครับจะมีลูกที่ค่อนข้าง กังขาหน่อยก็คือลูกที่ออกมาเราก็ทำแฮนด์บอลใส่คายวอลเกอร์จังหวะนั้นไปนะครับที่ดูจะออกมาเหวอหน่อยนอกนั้นก็โอเคนะครับส่วนในแง่ของกองหลังทั้ง3คนของฝั่งแมนซิตี้วันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเกมรับเลยก็ว่าได้นะครับทั้งดีอาร์สอากันจี้กวาดิโอวอลเกอร์เนี่ยในจังหวะที่ถือว่าพลาดคนละครั้งเห็นจะๆเนี่ยแล้วก็มีเสียประตูกันประปรายกันคนละลูกนะมีส่วนร่วมกันเกือบทั้งหมดเลยนะครับกองหลังซิตี้วันนี้ก็ถือว่าจะไม่ค่อยมีใครโดดเด่นเลยนะครับในแง่ของกองหลังซิตี้ในวันนี้ ส่วนในแง่กองกลางกันบ้างนะครับก็ถือว่าตั้งแต่แดนกลางถึงแดนหน้าไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นดีกันทุกคนเลยนะครับทั้งเชลซีทั้งแมนซิตี้เรามาดูกันที่ฝั่งเชลซีกันก่อนนะครับสำหรับในแผงกองกลางเชลซี3คนนะครับก็ถือว่าทางกาลาเกอร์เนี่ยครับจะเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดแล้วก็ตั้งแต่อยู่เชลซีมาเนี่ยผมเห็นนัดนี้กาลาเกอร์ดูจะโอเคที่สุดแล้วนะครับแบบดีที่สุดเลยนะครับก็กาลาเกอร์เนี่ยมีโอกาสได้ยิงไกลแล้วก็นำไปสู่ประตูด้วยนะครับเป็นอาวุธที่น่ากลัวมากในเกมวันนี้ของเขาแล้วก็มีโอกาสอีกหนึ่งครั้งที่ทำให้เอเดสันเนี่ยต้องเซฟเหนื่อยเลยก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในแผงมิดฟิลด์ของทางเชลซีนะครับส่วนไคเซโดกับเอนโซก็เล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเองก็ ถือว่าโอเคแต่ก็ถือว่าสู้กาลาเกอร์ไม่ได้ในวันนี้ไปทั้ง2คนนะครับส่วนทางฝั่งแมนซิตี้กันบ้างนะครับก็จะมีโรดรีกับแบร์นาร์โดซิลวานะครับที่เป็นหลักๆในแผงกลางก็ถือว่าทาง2คนนี้ของซิตี้เนี่ยเด่นทั้งคู่เลยนะครับอย่างโรดรีเนี่ยก็คุมจังหวะได้โอเคนะครับอาจจะมีครึ่งแรกเนี่ยที่ดูจะ drop ๆนิดๆนะครับตอนที่เป็นโมเมนตัมเกมของเชลซีเนี่ยเขาก็จะไปจัดฟาวล์เรี่ยราดนิดนึงนะครับแต่พอนอกจากจังหวะตรงนี้ไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าเนียบเป็นสไตล์โรดรี้เหมือนเดิมเลยแล้วก็เกือบจะเป็นคนที่ยิงประตูชัยให้กับทีมตอน4-3ไปแล้วด้วยนะครับแต่ก็น่าเสียดายที่แมนซิตี้เนี่ยมาเสียจุดโทษท้ายเกมเลยอดได้3แต้มไปส่วนทางแบร์นาร์โดซิลวาวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นทีเดียวนะครับกับการเล่นในแผงกองกลางวันนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะเติมไปช่วยทางโดกูเนี่ยได้ค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะครับมีโอกาสได้เปิดทางซ้ายครึ่งแรกเนี่ยเยอะมากเลยนะครับในส่วนของแบร์นาร์โดซิลวาเนี่ยซึ่งก็ถือว่าการเปิดของเขาเนี่ยก็นำไปสู่การเป็นประตูลูกหนึ่งด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นแบร์นาร์โดซิลวาที่ตามมาตรฐานของตัวเองได้ดีเลยนะครับ ส่วนเรามาพูดกันในส่วนเกมรุกกันบ้างนะครับฝั่งเชลซีก็ สามประสานนะครับราฮิมสเตอร์ลิงโคพาลเมอร์นิโคลัสแจ็กสันนะครับก็2ที่เก่าจากแมนซิตี้อย่างสเตอร์ลิงกับพาลเมอร์เนี่ยก็เรียกได้ว่า เล่นได้ดีมากๆนะครับเหมือนโกดเป๊ปมาเลยนะครับมีประตูกันทั้งคู่แล้วก็ส่วนร่วมกับเกมเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดทั้งคู่เลยนะครับสเตอร์ลิงวันนี้เนี่ยถือว่าเหมือนสลับร่างกับโดกูในอาทิตย์ที่แล้วมาเลยก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยสเตอร์ลิงค่อนข้างที่จะเป็นสเตอร์ลิงจี๊ดจ๊าดเลยครับเหมือนกับยุคของเป๊ปแรกๆที่เล่นแล้วไม่มีจังหวะเลอะเทอะมากนะครับวันนี้ก็ถือว่าสุดยอดสำหรับสเตอร์ลิงนะครับส่วนพาลเมอร์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับส่วนร่วมกับเกมตั้งแต่เขาลงสนามมากับเชลซีเนี่ยเป็นโมเมนตัมจุดเปลี่ยนให้กับเชลซีเกมรุกเนี่ยลื่นไหลตั้งแต่นั้นมาเลยนะครับวันก็ถือว่าเป็น key จริงๆเลยของทางโคพาลเมอร์นะครับส่วนในแง่ของแจ็คสันเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่ดูจะมึนๆหน่อยในทั้งหมดของเชลซีเลยก็ว่าได้นะครับก็ แต่วันนี้เนี่ยในความเล่นไม่ดีของเขาเนี่ยก็ยังอุตส่าห์มีประตู1ลูกนะครับวันนี้ก็ถือว่าแจ็คสันเนี่ยไอจังหวะเกมที่บอกว่าไม่ดีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเช็คล้ำหน้าอะไรเงี้ยนะครับที่ถือว่าทางสเตอร์ลิงเนี่ยสร้างสรรค์โอกาสมาให้ดีนะครับแต่พอมาที่แจ็คสันเนี่ยก็ดูเกมจะตายตลอดนะครับรวมไปถึงในจังหวะส่วนร่วมกับเกมเนี่ยแจ็คสันก็ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเพื่อนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะไปเด่นทางสเตอร์ลิงแล้วก็ทางพาวเมอร์นะครับแล้วก็ขอเสริมตรงพาวเมอร์อีกเล็กน้อยนะครับตรงที่เขาเนี่ยตอนขยับมายืนเป็นตำแหน่งเบอร์10หลังเปลี่ยนตัวครึ่งหลังเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะฉายพอสมควรเลยนะครับเทียบกับการเล่นด้านข้างเนี่ยพาวเมอร์เล่นเป็น playmaker เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็ฉายแววมากกว่านะครับเพราะว่าเหมือนเป็นศูนย์รวมของเกมรุกก็ประมาณนี้นะครับฝั่งเชลซีในเกมรุกส่วนทางฝั่งของแมนซิตี้กันบ้างนะครับก็จะมีเจเรมี่โดกูคูเลียนอัลวาเรสฟิลโฟเดนแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับถ้าเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดเนี่ยก็จะเป็นทางฮาแลนด์นะครับที่ถือว่ามี2ประตูไปในเกมวันนี้นะครับก็ถือว่าทำเองกินเองได้นะครับฮาแลนด์วันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างอันตรายเลยแล้วก็จุดเริ่มของเกมวันนี้ในการได้ประตูก็เป็นเขาเนี่ยแหละครับที่เรียกฟาวล์จากทางมาร์คคูคูเรย่าได้นะครับส่วนจุดคนที่โดดเด่นลงมาเนี่ยก็จะเป็นทางฟิลโฟเดนนะครับที่วันนี้เนี่ยถือว่าบอลของซิตี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมาหนักทางขวาก็ว่าได้นะครับเวลาได้บุกเน้นส่วนใหญ่เนี่ยโดยมีฟิลโฟเดนนะครับเป็นคนที่รับเหมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพักบอลหรือว่าจะเป็นการสร้างสรรค์โอกาสในเกมรุกเนี่ยฟิลโฟเดนจะส่วนใหญ่บอลเวลาลำเลียงมาแล้วเนี่ยจะผ่านที่เขาตลอดนะครับสำหรับทางฝั่งซิตี้ ส่วนคนที่ดูจะไม่ค่อยโดดเด่นรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นคูเลียน อัลวาเรสนะครับก็ ถือว่าวันนี้เนี่ยมี1แอสซิสต์นะครับแต่ก็ถือว่าการสร้างสรรค์โอกาสในเกมรุกเนี่ยก็ดูจะน้อยกว่าทางฮาแลนด์แล้วก็โฟเดนนะครับแต่ยังโอเคกว่าทางเจเรมี่โดกูนะครับซึ่งทางโดกูนี้เนี่ยที่เก็บไปพูดคนสุดท้ายเพราะว่าดูจะเป็นคนที่เล่นค่อนข้างที่จะมึนที่สุดในเกมรุกซิตี้แล้วนะครับเพราะว่าถือว่าด้วยความเป็นดาวรุ่งของเขาด้วยนะครับที่ถือว่าถ้าเทียบดีกรีกับทางแจ็คกิลลิตเนี่ยกิลลิตยังดูจะเหลื่อมกว่านิดๆนะครับแต่เป๊ปวันนี้เนี่ยให้โอกาสโดกูก่อนจากการที่เกมลีกครั้งที่แล้วเล่นดี ก็เลยเป็นว่าโดกูนี้เนี่ยเลี้ยง 1-1 เนี่ยดวลกับลิสเจมเนี่ยผ่านค่อนข้างยากเลยนะครับลิสเจมเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บหมดเลยแล้วก็ถือว่าเหลี่ยมในครึ่งหลังที่มันโดนใบเหลืองเนี่ยก็สู้ลิสเจมไม่ได้นะครับทำให้ โดนติดเหลืองไปแล้วก็เป๊ปเปลี่ยนตัวออกในที่สุดแล้วเป็นกีเด็ดลงมาแทนนะครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยโดกูเหมือนกับที่ว่านะครับสลับร่างกับสเตอร์ลิงชัดๆนะครับวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ทางโดกูจะต้องเรียนรู้ต่อไปนะครับเพราะว่าถือว่าดาวรุ่งอยู่ด้วยนะครับโดกูเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับส่วนสำรองวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเปลี่ยนตัวแก้เกมกันได้ดีทั้งคู่นะครับฝั่งเชลซีเนี่ยเปลี่ยนตัว2ครั้งก็นำไปสู่การเป็น2ประตูเลยนะครับทั้งมูดริกแล้วก็โบย่าเนี่ยลงมาก็ดีทั้งคู่นะครับส่วนทางกุสโตกับอูชุกูเนี่ยก็ถือว่ากุสโตเนี่ยน่าเสียดายนะครับลูกนั้นเนี่ยน่าเป็นประตูสุดๆเลยนะเลยดู drop ไปหน่อยตรงจุดนี้นะครับส่วนเกมอื่นๆเนี่ยก็ในส่วนของเกมเนี่ยก็ดูโอเคนะครับกุสโตก็ว่ากันไปส่วนทางอูกูชุกูเนี่ยก็ถือว่าลงมาท้ายเกมก็ว่าอะไรไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามีเวลาในสนามน้อยเกินไปส่วนทางฝั่งแมนซิตี้เนี่ยส่งโควาซิชกับกิริตลงมานะครับก็ถือว่าโควาซิชเนี่ยทำให้เกมนิ่งขึ้นอยู่พักหนึ่งก็ถูกจุดนะครับส่วนกิริตเนี่ยลงมาก็ถือว่าลากเรือแทนโดกูได้ดีนะครับแล้วก็ทำความอันตรายได้มากกว่าโดกูด้วยแต่ก็ช่วงหลังๆเนี่ยก็เป็นโมเมนตัมเชลซีไปนะครับก็เลยทำให้กิริตดูจะเงียบๆไปซึ่งถือว่าเป็นเกม5ดาวเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ต้องชมไปซะเยอะสำหรับทั้ง2ทีมเลยนะครับเพราะว่ามันเล่นดีกันทั้งคู่จริงๆนะครับวันนี้ก็ต้องขอชื่นชมเลยนะครับที่ทำให้พวกเรามีฟุตบอลที่สนุกแบบนี้ได้ดูกันในคืนวันอาทิตย์แบบนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ